สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับน้ำริน Channel อีกเช่นเคยค่ะวันนี้แม่นางพามาชมท้องทุ่งข้าวกข49กันค่ะฝั่งนี้จะเป็นข้าวกข49พวงค่ะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ เมล็ดนี้ก็ยังไม่เหลืองมากนะคะใกล้แล้วค่ะใกล้จะเป็นสีเหลืองแล้วค่ะก็ยังมีเขียวๆอยู่นะคะ มีเหลืองอ่อนๆเริ่มเหลืองอ่อนๆมาแล้วค่ะ ฝั่งนี้เป็นกข49พวงค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะเป็นนาของเพื่อนบ้านนะคะที่ปลูกข้าวพันธุ์นี้ค่ะส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเห็นว่าเหลืองแล้วนะคะฝั่งนี้จะเป็นกข49ค่ะ นี่เลยค่ะ ต้นไม่ได้สูงมากนะคะสูงอยู่ที่ประมาณไม่ถึงเมตรเลยค่ะประมาณ80เซนประมาณนี้นะคะเป็นข้าวที่ไม่ไวต่อช่วงแสงค่ะคุณผู้ชม ข้าวกข49ที่เห็นนี่นะคะ เป็นนาของเพื่อนบ้านเหมือนกันค่ะ หว่านวันเดียวกันเลยนะคะแต่ดูลักษณะของรวงค่ะ ฝั่งนี้เมล็ดยังไม่เหลืองเท่าไหร่นะคะแต่เมล็ดนี่ดกหนาดีมากเลยค่ะ ต้นไม่ได้สูงมากเหมือนกันค่ะกข49พวงนะคะ นี่เลยค่ะ ถี่มากเลยนะคะการจับเมล็ดในรวงค่ะ นี่ค่ะ โรคพืชนี่ก็เห็นบ้างประปรายนะคะเป็นเม็ดสีดำๆปนเล็กน้อยค่ะ ใกล้แล้วนะคะส่วนฝั่งนี้นี่จะเห็นว่าสุกเหลืองใกล้ถึงวันที่จะเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ฝั่งนี้เป็นกข49ธรรมดานะคะ ต้นความสูงนี่จะพอๆกันเลยค่ะ แต่ฝั่งนี้นี่รวงจะค่อนข้างยาวนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้คือคอรวงไม่ได้ยาวมากค่ะ ส่วนกข49พวงนั้นคอรวงจะสั้นนะคะ นี่เลยค่ะ ช่วงนี้ก็ทดน้ำออกจากแปลงนาหมดแล้วนะคะ ก็ให้น้ำออกให้หมดเวลาเก็บเกี่ยวก็จะได้ง่ายขึ้นค่ะให้ต้นของเขานั้นเริ่มแห้งนะคะเนี่ยค่ะ เอามาให้ทุกท่านได้รับชมสำหรับข้าวกข49แล้วก็ข้าวกข49พวงค่ะ สวยงามทีเดียวเลยนะคะนาสองแปลงนี้เป็นคนละเจ้ากันนะคะ ฝั่งนี้อีกเจ้าหนึ่งส่วนฝั่งนี้ก็49พวงอีกเจ้าหนึ่งค่ะ ไม่กี่วันก็จะได้ถึงเวลาเก็บเกี่ยวทั้งสองแปลงนี้จะฉีดพ่นฮอร์โมนนะคะฉีดพ่นฮอร์โมนในการบำรุงทางใบค่ะเนี่ยค่ะ จะใส่ฮอร์โมนลงไปด้วยในช่วงที่ข้าวนั้นตั้งท้องมารนะคะ ผลผลิตนี่ใช้ได้ทีเดียวเลยค่ะ ทดน้ำออกจากแปลงนาหมดทั้งสองแปลงนะคะอีกไม่กี่วันก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ นะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนะคะวันที่เกี่ยวนั้นจะได้ข้าวปริมาณเท่าไหร่นะคะ นะคะ สวยงามทีเดียว เอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ส่วนคลิปหน้านั้นแม่นางจะเอาอะไรมาให้ชมก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ